โอเค เราจะขึ้นไปบนเขานะ แหมคุณชาย ชายจรนอนอยู่กับ ซอมบี้ นี่คือของคุณชายจร โอเคนะ โอเคนะ โอเคโอเค นี่พ่อมาเร็วๆนะโอเคออกไปแป๊บเดียว คุณนาย ทานข้าวได้แล้ว ก็จะขึ้นไปบนเขาแล้วค่ะพ่อ โอเคนะเราไปบนเขาแล้วโอเคครับทุกคน ไปบนเขาแล้ว ทุกคน วันนี้ฝนตก ตั้งแต่หัวค่ำแล้ว ตอนนี้ดึกเลยเนี่ย ทุลักทุเลวันนี้ แต่สงสารมาวินเขารอ สงสารเด็กๆชาวเขา วิ่งขึ้นมาแล้วเมื่อกี้เห็นอยู่โกดัง เห็นรถผมรีบวิ่งเลย เป็นไงครับมาวิน เอามาวิน อันนี้ลูกมานี่เข้ามาเข้ามาฝนตกเข้ามาข้างใน เข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน เข้ามาข้างใน เร็ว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  โอ้ดูซิง ดูซิง คุณไม่มาแล้วมาสิมาสิมาสิโอ้ ดีใจใหญ่เลยดูซิง ป้าแดง ดีใจกันใหญ่เลยเลย เดี๋ยว โอ้จ้ะ เดี๋ยวเอาซ้ำมา เดี๋ยว มาวินมานี่มาวิน มาวินมานี่มาวิน เพราะมันมีมดเหรอ เดี๋ยวมีมดอ่ะ เอาไหม มาวินไหมนี่มาวิน เอามาตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยว ขยับขยับก่อน ขยับก่อนขยับก่อน ขยับก่อน อันนี้ที่นั่งเลย เดี๋ยวนะ เอามาดิ เอามาดินะมาดินะเอามาดินะ ดินแรง เอามานี่เอามานี่อ่ะ เอานี่เลย วันนี้ฝนตกทุกคนมากินข้างในกัน อ่ะลุงมาแล้ว อ่ะกินไปกินไป กินไป เดี๋ยวไปนี่ก่อนเดี๋ยวไปเอาโดโด้กัน ลุงมาดูไก่ เจ๊ ฉันมาแล้ว หนูนึกว่าไม่มาแล้ว นึกว่าไม่มาแล้วฝนตกไง ฝนตกโอเคโอเคเดี๋ยวเราแป๊บนึงแป๊บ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  เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง เอาแป๊บนึง โอเค เข้าไปกัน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 เดี๋ยวตักข้าวก่อนฉันตักข้าวก่อนฉันตักข้าวก่อนแล้วเข้าไปกันฉันตักข้าวก่อน ฉันตักข้าวก่อน เดี๋ยวก่อนใจเย็น อันนี้เอา เดี๋ยวออกกัน เดี๋ยวดูด้วยเขากินนะ ดูด้วยกินหมดนะเข้าไปกันเข้าไปกัน เดี๋ยวทุกคน กอด ดูด้วยไม่ยอมเดี๋ยวกอดมั้ง เอาไปกิน เดี๋ยวจะตักน้ำให้ใหม่ ตักน้ำให้ใหม่โอเค เปลี่ยนน้ำให้ใหม่ น้ำเปลี่ยนให้ใหม่ <laughs> กินกัน กินไปกินไป ทุกคน เพราะนี่มันดึกแล้วไงฝนตก ฝนเพิ่งหยุด งั้นโอเคนะ งั้นกินไปนะ หนูซิงแอบมา <laughs> ของมันเหลือจากโดโดเจเวลนะผมทำมาเยอะไง จ้ะอ๋อ หนูซิงอร่อยไหม ของโดโดเจเวลอร่อยใช่ไหม โอเคยัง โอเคไป เดี๋ยวฉันมีในรถอีกเดี๋ยวฉันให้อีกมา ไป ไปเลยนะจะได้ดูไปเลยนะไปเลยนะลูกโอเค ไปแล้วครับไป มานี่มานี่มานี่ มานี่เร็วเร็วเร็วทุกคน ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วฝนตก ฝนยังตกเลย วิลลี่อ่ะนี่นี่นี่นะลูกนี่นี่นี่เอามานี่ อ่ะตรงนี้อ่ะ กินตรงนี้นะ อ่ะตรงนี้กินได้ โอเคนะวิลลี่นะ ไปปิดประตูแล้ว เพราะว่ามันมีซุ้ม หน้าบ้าน เพราะฝนตก ดีนะที่ผมทำซุ้มหน้าบ้านนะ ก็ช่วยได้เวลาฝนตกไม่แรง ฉันเข้าบ้านแล้วนะวิลลี่นะ เข้าบ้านแล้วครับ ทุกคน ตอนนี้ผมมาถึงบ้านเจ้าเสือแล้ว มีใครนั่งอยู่ตรงนู้น เขาไม่ถูกกับไข่ตุ๋นนะไข่ตุ๋นเดินมาแล้ว ต้องรีบลงแล้ว อาโช อาโช เข้าไปข้างใน ไข่ <laughs> ตุ๋น เอาที่นี้ ตรงนั้น <laughs> พาโชคมองอยู่พาโชคไป อย่าแกล้งไข่ตุ๋นนะ เพราะพาโชคไม่ถูกไข่ตุ๋น ไม่รู้ เสืออยู่ไหม เสือ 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 แน่ ไม่ลุก พระโชคนั่งอยู่ฮะนะพระโชค
นั่งน่ะ
นั่งจ้องไข่ตุ๋น
ขอเจ้าขึ้นมากันละ
ไปไปลุกลุกมาลุกมา
ไปลุกเร็ว
ลุกมา ลุกมาเก่งหายลุกลุกมา ลุกมา
ไอ้มียากันยุงเหรอ
ยากันยุงมดเลยดิ
มดอ๋อมดแหละ
เข้าใจยากันยุงคนได้ก่อน มัน
โอ้
ได้เยอะ
ได้อะเหม็นมันบันนี้มันขี้แป้
เหม็น เห็นดูเดี๋ยวผมดูให้
ยุงดำผุดอะ มันมด มันเปียงเนาะ
เบื่ออยากกันยุง เจ้าเสือสงสารนะเพราะว่ายุงหนักกระชุงนี่
ยุงหนักมากเลย
เพราะว่าผม
ไอ้เฮานี่มันเด็ดแล้วนะเฮาเปิดพัดลมมันหนักอะ ว่าแกงนอนสลบมันนะ
เสือเป็นยังไงบ้าง
ไอ้เขาลุก
ลุกลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกเร็วเร็ว
ลุกขึ้น
บอกเอาเขาลุกมันมากินฮะนะ
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุก
ลุกขึ้น
ลุกเลย
เดี๋ยวฉันดูยากันยุงให้ลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกเร็ว
ลุกขึ้น นั่งยังไงเนี่ย นั่งยังไงเนี่ย
ไป
ลุก
ไป เร็ว
ให้ทุกคนดู
กินข้าวเลยครับกินข้าวเลยครับต้องแล้วพ่อแม่ แล้วพ่อแม่ยัง
กินเลยกินเลยกินเลย กินเลย
กินเลย เดี๋ยวจะไปตูกินเลยเร็วๆ
นี่ นี่จะไปทุ่งวันนี้ ให้เสือไปทุ่ง เดี๋ยวฉันดูยากันยุงให้ยุงมันเยอะมากทุกคน
ยุงเยอะ
เยอะ
ดำพืชอ่ะ
เพราะว่าอย่างห้องเด็กๆเดี๋ยวผมก็ ก่อนจะ เคลียร์เด็กนะมันต้องสังหารไม่รู้กี่เยอะมากเลยยุงอ่ะกินกันลูก นะกินเลย นะ ดูดิคุณนั่งนี่ทุกคน เอ๊ะ นั่งพิงเลยแหมเอ็น อิ่มแล้วเหรออิ่มแล้วเหรอ ดูดิ ดูดิ จะท้องป่ะเนี่ย ท้องไหม
เดี๋ยวพาไปส่ง
จริงเหรอจริงเหรอ เขารักแม่เขาทุกคน
ไปลูก ลูกเลย วันนั้นสายให้สองสาม ว่ากัน
ดื้อซน
ว่าให้เขามากินข้าว โอ้
ใจดี พ่อพระ พ่อพระ
นอนอยู่ขวางประตูฮะนะให้เขาเข้ามากินข้าวโอ้ยห้าวฮือกัน
โอ้ย ไอ้จันนี่มันไม่
ฮึดแต่
ไอ้จันนี่ว่ามันที่อันได้นะใครเข้าบ้านได้นะ
มันมาค้าง
ไปแล้วนะเสือเสือเขาจะไปกับแม่เขา
มันจะไปต้นไปหมูเดี๋ยววิ่งไปนะ
เสือจะไปกับแม่เขา
ไอ้โค้งไปหรอกวิ่งนี่ ไอ้เสือขึ้นรถนี่รุบรับ
โอเค เขาเฝ้าบ้านเขาอยู่กับแม่
หายอ่ะ ไปกับไปไป ลุก ลุก
<laughs> เขาอยู่กับแม่เขา
ไปขึ้นรถ ไปขึ้นรถ
<laughs> ไม่มีรถ
ไปขึ้นรถ
รถไม่มี
รถอยู่ไหน
ไม่มีรถ ไม่มีรถมองหารถแล้วไม่มี <laughs> โอเคฉันไปละไปละ ไปอยู่กับแม่ ไปกับแม่นะ ไปแล้วทุกคน <laughs> เธอวิ่งตามมาเลย ไปละไปละไปละฉันไปแล้วนะ ไปกับแม่ใช่ ไปแล้วทุกคน
年轻的风，放下都市的工作，走向广阔世界，心依然迷茫。偶然遇见小小的藏米，流浪的母狗累得无力坚强。我伸出手，它轻轻依偎，眼神虽悲伤，但仍怀着希望。不久之后，迎来了礼物，几个小生命渴望真爱。他曾经流浪，我曾经迷失，但最终我们是彼此的家。永恒的爱，永远在这里。半夜盼头，这是不变的爱。